นางงามสามนาฬิกาตัวดีตัวเดิมออกมาโพสต์คลิปล่าสุด ซึ่งในโพสต์ของนางได้พูดถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ว่าให้มาทำความรู้จักกับวัฒนธรรมและอาหารของนางค่ะ พร้อมใส่ชุดไทยประหนึ่งพร้อมเปิดศึกอย่างเต็มรูปแบบ และอาหารชนิดแรกที่นางบอกว่าเป็นอาหารของเขมรก็คือขนมจีนค่ะหนูลูกถ้ามันเป็นอาหารเขมรจริงๆล่ะยูเนสโกจะปัดตกสามปีซ้อนทำไมคะสาว พอปัดตกก็ยื่นอาหารชนิดใหม่นั่นคือห่อหมกแค่ชื่อก็เป็นอาโมกของไทยเป็นห่อหมกแค่นี้ก็รู้ว่าอยากเป็นไทยจะจะขาดมาเป็นเด็กเสิร์ฟมาเป็นผู้ช่วยทำอาหารที่ประเทศไทยพอกลับบ้านเขมรไปเอากลายเป็นอาหารประจำชาติเฉยแต่อันนี้แสบกว่ามาเรียนทำขนมไทยที่ประเทศไทยแต่กลับบ้านไปใส่สบายไทยแล้วบอกเป็นอาหารเขมรประเทศที่การแสดงเป็นอันดับหนึ่งบีบน้ำตาทำตัวอ่อนแอเป็นผู้ถูกกระทำแต่เวลาที่อยากได้อะไรจิตใจแข็งแกร่งฉันอยากได้อยากเอาหน้าด้านประหนึ่งฉาบด้วยปูนตาเสือและฉันถามหน่อยเถอะเธอมีรูปในอดีตบ้างไหมล่ะใส่สบายแล้วก็ทำอาหารนะที่ผ่านมาก็มีแต่คนเขมรแต่งตัวแบบนี้เธอไปเอาข้อมูลชุดสบายไทยกับคนเขมรนั่นตอนไหนอะจะสาวลืมกำพืชลืมบรรพบุรุษของตัวเองหมดแต่อยากแต่งตัวเป็นคนไทยแต่บอก don't Thai to me ละประเทศนี้ประหลาดดีแท้